ตามาตำส้มแตงกินแล้ว แตงโมน้อย ซื้อมามันบ่สุกไหม ตำส้มกินดีกว่าตา มันแดงน้อยๆมันบ่ค่อยหวาน จะตำส้ม ตำพริกก่อน เอาพริกผงใส่เอา ใส่พริกผงเอา แต่ก็ใส่กระเทียมอยู่ กินตำส้มแตงน้ำกันเด้อพี่น้อง แตงโมน้อย ลูกเท่านี้ <laughs> ซื้อมา มันบ่ค่อยแดง บ่ค่อยแดงมันบ่แซ่บเนาะไปกินตำส้มบัดนี้ คือ พ่อแม่เพิ่นพาตำกินแต่ก่อนเนาะยายก็เคยตำสมัยแต่ก่อน แตงโมน้อย เหลืองน้อยๆ
ตำบ่เป็นเอิ้นตามาตำให้กิน
ให้มันแดงน้อยๆสีชมพูก็เอามาตำส้มอุ้ยแซ่บคัก
ตำบ่เป็นเอิ้นตามาตำให้กิน
มาซอย ตำให้ตา ตาขูดแตงเด้อยายตำ ซื้อแตงโมก็ซื้อแตงอ่อนเนาะมา ไปสิไปกินได้ ใส่กระเทียม ใส่พริกผง
ที่กินอยู่นี่รู้กินบ่ได้ยังไง
มันกินมันบ่หวานติมันแดงน้อยๆซื่อๆ ใส่พริกผงเอา กะกระเทียม เนี่ย ใส่พริกผง ระวังตาเข้าตาเด้อพริกผง
ใส่พริกผงกับกระเทียมเด้
กระเทียมกระเทียม บ้านยายก็เอิ้นกระเทียมกระเทียม
โอ้ย
แตงโมมันบ่ค่อยหวานนะ
โอ้
<laughs> พริกผงเขา <laughs> พริกผงเข้าจมูกยายตา
พริกผงเข้าจมูก เนี่ยเฮ็ดแบบนี้ตำส้มแตง
ยายตาทำต้องทำเร็วๆนะคะนี่ตาทำอย่างเดียว ยายจะบอกนะ ให้มัน นี่อย่างนี้ตา
ส่วนบ่คม่เว้ย
นี เอาซ้อนนี้ เดี๋ยวไม่แค่มันก็เป็นตอนละวะ ขูดมันยาวๆ
มันสุดก่อน
ต้องให้บอกเนาะ นี่ โอ้เผ็ดโพดบ่ตาเผ็ดโพดบ่ปะ
เผ็ดแล้ว
เอาออกอีกเนาะ
มันติดตอนแน่แล้วเนาะ
ว่าใส่ไหนไว้บ่ ใส่หลายมันก็เผ็ดเด้เนาะ
ใส่หลายก็เผ็ดหลายตัว
กินน้ำเว้ย ใส่จะไปกินมันเผ็ดเนาะ แหน่ฮะปรุงก่อนเด้อตาเด้อ
ปรุงแล้วเนาะ
ใส่ลุงชูลงไป
ผงนัว
พ่อใหญ่ชู ตาชูตาชู น้ำตาลใส่บ่ใส่น้อยๆเนาะ
ใส่น้อย
ส้มใส่บ่บ่ต้องนะเนาะ
ๆบ่
เนาะใครก็คือ นะ ใส่น้ำตาลสักน้อย
หน่วยเดียวก็พอว่าใหญ่
พอบ่
คือหลาย
ลองดู พอแล้วบะ น้ำปลาใส่น้ำปลาร้า
ปู
ตำส้มแตงหน่อย
น้ำปูร้า
น้ำปลาร้านี่นะ
น้ำปลาร้า บ่แม่นน้ำปูร้า
เออนี่
โอ้หลายเติบเลยล่ะผมเนื้อเพิ่น
ใส่น้ำปลาลงไป อ๋อ เดี๋ยวมันสิเค็ม โอ้เดี๋ยวก็ถูกยายเด้อ
มันคือแดงเติบ
<laughs> แดงเติบแดงเติบตาก็เอาอันตรงแดงไว้กินตาก็เอาเปลือกมันไง
เอาไว้กินแก้เผ็ดจักหน่อย
เออพอเดี๋ยวจะกินบ่เบิดเอาลูกเดียวก็พอเอาไว้แก้เผ็ด
เอา ใส่
นี่ตำแตง
อย่าไปเทผิดนะ อย่าไปตำแห้งเด้อยั่วเอาถ้วยนี้ไว้มาใส่
นี่แหละ คิดเห็นสมัยแต่ก่อนเนาะ แตงโมเอามาตำส้มสิแหละ นะ ใส่ปลาร้าใส่น้ำตาลน้อยนึงส้มบ่ต้อง
<coughs> คือแซ่บเลย ชิมมึงดูเค็มยัง
ตาชิม ขาดอีหยัง
ใส่น้ำปลาอีก
ใส่น้ำปลาติ
อืม
ไปอย่างเดียว
อืม
ไปยัง
พอ
เออ ตำส้ม พอเนาะ
อืม ใส่ถ้วย
เดี๋ยว เอ้ยอย่าจามจักหน่อยก่อน
มันมาจามใส่โคกนะ
<laughs> เออน้ำหูน้ำตาไหล
แซ่บหลายอยู่น้ำหูน้ำตาไหล
โอ้ ตำส้มแตง้
โอ
ไม่ยากเลยเนาะตาเนาะ
บ่ยากเลย
โอ้ยมาพี่น้องมากินตำส้มแตงกันเด้อ
ตำส้มบักโม
นี่ ตำส้มแตงโมจ้ะแตงโมน้อย
บักโมบักโมให้มันเฮียซะ
มันบ่ค่อยแดงเนาะมันบ่ค่อยแดงมันบ่ค่อยหวานก็เลยเอามาตำส้มกินตำแบบสมัยแต่ก่อนเนาะชิมก่อน
ส่วนน้ำและส่วนน้ำมันหลายๆขี่ได้แตก
เอ้ย ก่อน
มันอยากขี่บ่ค่อยออกดีละ อืม
เด้อ
อืม
<coughs> โอ้ย โอ้ย แซ่บบ่ตา
แซ่บอยู่เผ็ดซ้ำหน่อยนึง
นี่ เดี๋ยว
ยายต้องว่าผิดแท้ๆเพราะตากินเผ็ดดีกว่า
โอ้ยแซ่บ
อืม แอมแอมซะ
แอมแอม เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งมันก็6 เม็ดเหลือ เนี่ยเห็นบ่ ตาแซ่บบ่
มา
โอ้โห
กินตำส้มแตงนำกันเด้อนี่อู้ยังแซ่บเลยนี่ยังแซ่บเลย ตำส้มแตงโมจ้า
บ่ได้ยำยากซ้ำ
เออเขาขี้มูกเขาตา เอ้ย ขออภัยนะจ๊ะ
อืม
ที่ไหนคุณเห็นในตัวนะไว้สูงๆน้ำมาลายพูดตาเอาน้ำมาเอาอีกเนาะ
อืม
อ่ะตากิน ทั้งกินทั้งร้องไห้โอ้ยแซ่บหลาย
อย่าเป็นน้ำลายไหลแหมนั่งอยู่นั่น โอ้ เนี่ยน้ำลายไหลตามกันด้วย มากินเลย ไม่ต้องนั่งน้ำลายไหล
แซ่บแซ่บแซ่บ เอ้ยเขาเอิ้นตำส้มแตงโมเด้อพี่น้อง แบบสมัยโบราณเนาะ ใส่ปลาร้า
คนเขา แต่ก่อนที่กินจังซี่ล่ะแต่ก่อนเขาบ่ใส่โคกตำซ้ำ
เขา
เขาขูดขูดขูดใส่ถ้วยเขาน้ำปลาร้าเทพริกผงโหยๆ
เท เนาะ
ผงนัวใส่กับโคเลโคเลกินได้จ้อยใส่น้ำปลา
อืม แซ่บแซ่บ
ต้องเอาออกข้างหน้าซ้ำขูดใส่หน่วยมันจังซี่
เขาเรียก ตำแบบโบราณเนาะ
เนี่ยเขาเพิ่นใส่หน่วยจังซี่เลยโบราณ บ่ต้องใส่ถ้วยใส่จานครับเห็นบ่ ดีบ่ล่ะ แล้วก็ ท้องกินสิ
แซ่บ
แซ่บเพราะเป็นหยัง
กินแล้วร้องไห้อร่อย
บ่ต้องใส่จาน เอายายมันกินย่อย
แซ่บนะ โอ้เขากินแบบ ร้านอาหารนะตา
เขากินแบบบุฟเฟ่ <laughs> เนี่ย
ก็กินแบบร้านอาหารเนาะเขากินอย่างนี้นะ
เขากินแบบผู้ดีเลยนี่
เออผู้ดีเขากินแบบนี้นะ โอ้เขาเอามาต้มแบบนี้นะ
กันมันย้อย
กันมันย้อย ตำส้มย้อยก็สร้างอย่าให้อย่างอื่นย้อย
กินแล้วขี้มูกย้อยใส่พร้อม
โอ้แซ่บเนาะตาเนาะ โอ้บ่ได้กินตั้งโดนละตั้งแต่50 ปีที่แล้ว
ตั้งแต่พ.ศ. 2500กากองมันบ่ทันได้กิน
แซ่บอีหลีเนาะ ไปกินมาก็แซ่บ
กินเบิดมือเลยมือเนี่ย
เออ ตากินคนเดียวซะยายอยู่กินอันนี้บัดนี้
อิ่มแล้วนี่
นี่ที่เหลือมัน โอ้ยเผ็ด
ที่กินนมดิอยากกินนมละเพิ่น
แก้เผ็ด
ตอนนี้กินอันบ่ตำ
แล้ว สมัยแต่ก่อนเนาะ รู้ว่า เขาไปซ่อนลูกกบลูกฮวกเนาะตาเนาะก็เอาแตงโมน้อยมาขูดขูด ขูดจังซี่แหละ ขูดขูดขูดแกงใส่ลูกฮวกเนาะ ใส่ลูกฮวกอยู่แถว เฮ็ดนาอยู่ ไปดำนาเนาะ
จัก
แม่ก็บอกให้ไปซ่อนลูกกบ ลูกกบ ลูกเขียดน่ะนะ
จักได้ลูกคางคากมานำก็บ่รู้จัก กินเบิด
ไอ้ลูกกบเนาะ มันโตมันใหญ่เนาะ ยายก็เด็ดกินแต่หางมาเด้ มันคือปลาดุกเนาะ เออ หางลูกกบมันคือปลาดุก ยายก็เวลาเขาแกง ยายก็เอาหัวมันเด็ดทิ้งปุ๊บ ยายก็กินแต่หางมัน เออ ยายบ่กล้ากิน มาแกงใส่แตงโมน้อยจั่งซี้แหละ ใส่ใบนางรัก ทุบๆ ตะไคร้ใส่
ไอ้ฮวกดำๆ เนาะ จักแม่นเขาเอิ้นฮวกหยังดำๆ นั่น
อันนั้นลูกคางคก
แม่นบ่
เออ ลูกคางคก อันนี้ลูกเขียดตะปาดก็มี ลูกหยังก็มี ลูกเขียดอีโม่ก็มี
จักปาดบ่ปาดกินหมดแหละ ซ่อนมาแล้ว มันยังบ่ใหญ่ มีไผฮู้ดอก
แต่ว่าไปดำนานะ แกงใส่แตงโมนะ ขึ้นไปโคก ไปนาโคกเนาะ ก็มีแตงโมก็เก็บเอามาตำส้มใส่นี่แหละ แกงนำ ตำนำ
แตงไทยก็ตำแซ่บเด้ แตงไทย
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อ ตำส้มแตงโม
ตำหลายโพด กินบ่เบิดซ้ำ
เกือบหมดแล้วนี่ตา บ่ไปบ่มาก็เสียดายเนาะ เสียดายเว้ย เอาอีกคำหนึ่งก็ว่า โอ้ย กินอิ่ม อิ่มแล้วเนาะตา โอ้ <laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีจ้า มื้อนี้ยาย <laughs> เป็นจั่งใดน้อ มื้ออยู่บ้านพี่น้องฝนตกบ่น้อ มื้อนี้ยายสิมามีเรื่องมาเล่าให้พี่น้องฟังกันเนาะ หลังจากยายกับตากินตำส้มบักแตงโมแล้วเนาะ เออ ทีนี้ยายก็จะมีเรื่องมาเล่าสู่ฟังเนาะ สมัยยายยังตั้งแต่ 40 กว่าปีแล้วเนาะ เออ ยายจะมาเล่าให้ฟังเด้อพี่น้อง <laughs> ตอนนั้นยายอายุเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะ มันก็เป็นหน้าฝนเนาะ เออ เป็นหยังยายจึงหาบคุถังมา มันเห็นภาพเด้นี่ เรื่องก็มาจากคุถัง หาบคุถังนี่แหละ เรื่องราวเนาะ พี่น้องจะเล่าให้ฟังเด้อ <laughs> แต่ก่อนเนาะ แม่เพิ่นบอกว่า อีหล่า เพิ่นว่า หาบข้าวไปสีให้แม่นี่ไป แม่ขี้คร้านตำข้าวนะ สมัยแต่ก่อนมันตำข้าวเนาะ หาบข้าวไปสีโรงสีเด้อ โรงสีมันอยู่ต่างหมู่บ้าน ไกลจากหมู่บ้านยายประมาณ 2 กิโลเนาะ ยายก็หาบไปแล้วกับหมู่อีกคนนึงเนาะ คนละหาบ พอหาบไปแล้ว เพิ่นบอกว่า มึงรอเอาข้าวสารมานำเด้อ จะได้หุงมื้อแลง เพิ่นว่า รอเอาข้าวสารนำเด้อ ว่าซั่น ให้เขาสีเสร็จก่อน ค่อยพากันกลับ เอาข้าวสารมานำ ทีนี้ยายก็พาหมู่ไปแล้ว มันหน้าฝนนำเนาะ ทีนี้ไอ้ถนนทางที่ย่างไปนั่น ถนนกับนามันเสมอกัน น้ำมันก็ไหลติบัดนี้ <laughs> น้ำข้างหน้ามันไหลเข้ามาหาถนนเนาะ น้ำก็ไหลเซาะเซาะ น้ำบ่ลึกดอก จักเท่าตาตุ่มแหละเนาะ ยายก็หาบข้าวไปแล้ว ไปกับหมู่เนาะ พอไปฮอดหม่องนั่นแหละ พัดไปเห็นปลาบัดนี้พี่น้อง <laughs> ยายก็ไปเห็นปลาเนาะ ไปเห็นปลา พอไปเห็นปลาแล้ว ว้าย หมู่ ว่าซั่น จับปลาก่อนเป็นหยัง ว่าซั่น เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวไป ปลามันก็ขึ้นแล่นซั่วๆ ซั่วๆ ในถนนเนาะ น้ำมันบ่ลึกดอก น้ำก็ใสๆ นะ ทีนี้ก็ ไปไปไป จับปลาก่อน ว่าซั่น พากันวางคุถังซะแล้ว บาดนี้ วางคุถัง วางคุถังข้าว ข้าวเปลือกนะ จะเอาไปสีต่างหมู่บ้าน เอาวาง วาง จับปลาก่อน ว่าซั่น เอาวางคุไว้ วางไว้ พอวางไว้แล้วก็ พอวางคุไว้แล้วก็ ไป ไปจับปลากัน ว่าซั่น กับหมู่นะ หมู่ก็มีคนละหาบเนาะ ข้าวเปลือกเอาไปสีคนละหาบกับหมู่อะ ทีนี้พอจับปลา ปลามันก็แล่นไปนั่น แล่นมานี่ <laughs> ปลามันก็แล่นมานั่น อ้าว ไล่จับ ไล่ไปไล่มา จะฮู้ว่าเป็นใด ขาไปสะดุดเอาไอ้ไม้คานที่คุถัง <laughs> ที่คุถังมันตั้งอยู่เนาะ ขามันไปสะดุด ข้าวมันล้ม คุถังข้าวมันล้มสาดเซเลย บัดนี้ทั้งสองคุ ทั้งสองหาบละ ต่างคนก็ต่างเตะเอาไม้คานเจ้าของที่บ่ได้เอาออกจากคุถังนะ มันคาเชือกอยู่ ก็สะดุดแล้ว <laughs> ไล่จับปลามันก็สะดุด ข้าวหกเมิด มันเหลืออันละครึ่งคุเนาะ เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ของหมู่ก็หก ของยายนี่ก็หก โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ พากัน เอ้ย บ่เอาแม่มแล้วปลา ว่าซั่น โยนปลาทิ้ง ปลาปล่อยซะ บ่เอามึงแล้วนี่ ข้าวหกเบิด ว่าซั่น พากันก็เลยเอามือสองมือนี่กอบ กอบเอาข้าวเปลือกที่ว่ามันเปียกมันหก กอบใส่คุถัง กอบใส่คุถัง เปียกออกเนาะ เปียกอ้อเยาะกับหมู่น่ะ ว่าทีนี้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดวะเฮา เพิ่นว่า แม่จิบ่ด่าหรือนี่ เพิ่นว่า เพิ่นบอกให้ก็เอาข้าวสารไปพร้อมเด้ เพิ่นว่า ทีนี้พอไปฮอดโรงสีเนาะ หาไปแล้ว อันลุง อันสีข้าวให้แหน่ ว่าซั่น ทีนี้ข้าวมันก็บ่มีหลายดอก หน้าโรงสีเนาะ ไอ้โรงสีก็เป็นโรงสีน้อยๆ เนาะ ที่ก็ใส่เครื่องปั่น คอกแก๊ก คอกแก๊ก ทีนี้ก็บ่มีหลายดอกข้าวสารอยู่หน้าโรงสี ทีนี้ โอ้ย มันสีบ่ได้ดอกอีหล่า เพิ่นว่า ข้าวมันเปียกไปเฮ็ดหยังมานี่ ข้าวเปียกมีแต่น้ำ อันหมู่ข้อยเฮ็ดคุข้าวเปลือกล้มในนา <laughs> ในทาง มันล้มมันเปียกเบิด โอ้ มันสีบ่ได้แล้ว เพิ่นว่า อ้าว เฮ็ดจั่งใดลุง ว่าซั่น ลุงก็เพิ่นเลยไปเอากระสอบเนาะ กระสอบแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนมันเป็นกระสอบปอเนาะ เอามาปู ปู ปู แล้วก็เทตากไว้ก่อน ว่าซั่น ตากไว้ก่อน มันสีบ่ได้ดอก มันเปียก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาสี ซั่น ยายก็เลยพากันตากไว้คนละบ่อนเนาะ ตากข้าวเปลือกไว้ แล้วทีนี้พอตากไว้ เอ้า มื้อนี้สีบ่ได้ติลุง บ่ได้ มันเปียก รอให้มันแห้งก่อน เพิ่นว่า ข้อยก็มองหน้ากันเนาะ ยายก็มองหน้ากันกับโบ โอ้ เฮ็ดจั่งใดหึ แม่เพิ่นบอกให้รอเอาข้าวสารไปนำเด้ ว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะ ทีนี้ก็ โอ้ย มันบ่ได้แล้ว เขาบ่สีให้ ไป ไป เฮากลับบ้าน ว่าซั่น ก็กลับบ้าน กลับไปถึงบ้าน แม่เพิ่นว่า เฮ้ย พวกเอ็ง เพิ่นว่า ไปสีข้าวไสล่ะข้าวสาร อัน มองหน้ากันเนาะ ไหนข้าวสารคือบ่เอามาพร้อม ยาย แม่บ่มีข้าวหุง คือบ่เอาข้าวมาพร้อม ทีนี้วางใดก็ตั๋วแม่เด้วะนี่ <laughs> บอกว่า แม่เอ้ย ข้าวเปลือกเขาไปวางเต็ม มันต้องรอคิว ว่าซั่น <laughs> มันต้องรอคิว ว่าซั่น มันต้องรอคิวเด้อ อันเขาบ่สีให้ มันต้องรอคิว คิวเต็ม เขาไปวางก่อนเฮาเด้ ว่า โอ้ย ตาย เฮ็ดจั่งใดสิมีข้าวหุง ว่า เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยไปเอาแม่ ว่าซั่น เขารอคิวอยู่ เฮาไปทีหลัง เฮาต้องรอเด้ อันไผไปก่อนเขาก็สีให้ก่อน ว่าซั่น ทีนี้ก็พอมื้ออื่นเช้ามาก็รอ รอแล้วรออีกเนาะ กว่าจะได้ข้าวสารเนาะ <laughs> ไปฮอดก็ยังเปียกอยู่ ลุง มันแห้งแล้ว สีให้ข้อยแน่นี่ แม่ด่าแล้ว ว่าซั่น <laughs> จนไปฮอด 2 มื้อ มื้อครึ่งพุ้นน่ะ จั่งได้กินข้าวสาร ดู มัวแต่จับปลาพี่น้อง <laughs> เป็นตาอยากหัวเนาะ เห็นปลาในทางเนาะ สมัยแต่ก่อนน้ำมันรินเนาะ น้ำมันก็รินแซะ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 เลาะทางเนาะ หาไปตามหมู่บ้านเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นขี้คร้านตำนะ ข้าวเปียก ก็เลยให้ยายน่ะเอาไปสีให้ ที่ไหนได้ จับปลาคุถังมาแล่น ล้มเบิดคุถัง ปลาก็แล่น พอปลาไล่จับปลาก็มาตำมาคุถังเจ้าของนี่ <laughs> ข้าวก็เลยหก มีการมาบอกแม่นะ บอกว่า แม่เอ้ย เขาบ่สีให้ดอก มันต้องรอคิว คิวของข้อยนี่ พรุ่งนี้เพิ่นจั่งสีให้ ว่าซั่น <laughs> เอามาตั๋วแม่ มาตอแหลแม่ <laughs> อุ้ย จั่งคักเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดบ้านหมู่เจ้าฝนตกบ่นี่ บ้านยายบ่ตกเลยเด้นี่ แล้งเนาะ แล้งเบิด เออ โอ้ย มันแล้งนี่ เฮ็ดจั่งใดนี่ คุถังสมัยแต่ก่อนเนาะ หาบไปซั่นแหล้ว <laughs> หาบไป มันไปสีบ้านมันไกลเนาะ โรงสีบ้านเจ้าของมันบ่มีโรงสีเด้ สมัยแต่ก่อนหาบไปแล้ว หาบไปมันไกลเนาะ หาบไปนำเล่นไปนำ แนวมันเป็นวัยรุ่นเนาะ เป็นวัยรุ่น <laughs> โอ้ย จั่งแม่นยากเนาะ ได้ข้าวมาแล้วก็ต้องตำครกป๊อก ป๊อก ป๊อก เขาตำหลาย ตำแต่พอหุง ข้าวเปลือกก็ได้เนาะ ได้มาก็ตำแต่พอหุง ตำก่อนนอนนี่ 1 ทุ่มอะ ตำแล้ว ตำข้าวตุ๊บไปตุ๊บมา ตำ บัดทีนี้เพิ่นก็ขี้คร้านตำเนาะ ก็ไปสีเอา สีก็บ่เกลี้ยงดอก อันโรงสีมันเป็นโรงสีน้อยเนาะ <laughs> บ่แม่นโรงสีใหญ่เนาะ มันเป็นโรงสีน้อยๆ สีแล้วเม็ดข้าวเปลือกมันอยู่เต็ม ต้องมานั่งเก็บนั่งเคลียร์อีกพี่น้อง สมัยแต่ก่อนมันบ่มีโรงสีกลางเนาะ มันเป็นโรงสีน้อยๆ อะ ที่เขาเติมน้ำมัน มันบ่มีไฟฟ้าคือสมัยเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> เอาขึ้นไปเทใส่อันปากโรงสีปุ๊บ เอาไม้เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์เนาะ เครื่องโรงสีสมัยแต่ก่อน มันบ่คือเดี๋ยวนี้เนาะ เดี๋ยวนี้สีออกมานี่ โอ้ย ขาวจั๊วะ บ่มีเม็ดข้าวติด บ่มีเม็ดข้าวเปลือกติดมาจักเม็ดเนอะ สมัยแต่ก่อนน่ะ แดงจึ่งขึ่งอยู่ ต้องมาเทใส่กระด้ง ต้องหาเคลียร์ เคลียร์ เก็บข้าวเปลือกทิ้งอีก ทิ้งอีก กว่าจะได้หุงกิน <laughs> กว่าจะทันเวียกทันงานเนาะ สมัยแต่ก่อนเขาแฮ่งเฮ็ด มันบ่มีไฟฟ้าเนาะ เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง สมัยยายน้อยๆ เนาะ หาบคุจั่งซี้แหละ แม่ก็ซื้อคุถังบ่ให้ใหญ่ดอก คุถังสมัยแต่ก่อนเป็นคุถังเหล็กเนาะ มันหนักเด้ หาบไปมันบ่มีถังยางแบบนี้ดอก ไอ้คุถังนั่นเบอร์ 18 หนักก็หนัก ลูกถังไอ้ถังเหล็กอะนะ คุถังเหล็กอะมันหนักเด้ เบอร์ 18 หาบข้าวไปสีเนาะ มันก็หนัก ไม้คานก็อ่อนแงกแงกแงก <laughs> เสือกไปเห็นปลา จับปลา จับไปจับมาก็เตะคุถังเจ้าของล้มเนี่ย เตะไอ้ไม้คานเนาะ เพิ่นวางลง เตะไม้คาน ตกไปหมดเลยแล้ว <laughs> อยากจับปลาหลาย สะออนปลาหลาย ปลามันหลาย สมัยแต่ก่อนเนาะ ปลามันหลาย ถนนก็บ่มีเนาะ ถนนสมัยแต่ก่อนน่ะ น้ำมันก็ไหลเซาะเซาะเซาะ กว่าจะฮอดบ้านโรงสีมีแต่น้ำ เอ้ย ยังว่าชีวิตยายสมัยแต่ก่อนม่วนๆ เนาะ บ่คือเดี๋ยวนี้เนาะ เรียนก็เรียนแค่จบแค่ ป.2 เท่านั้นล่ะ บ่ได้เรียนคือจั่งพี่ดอก อันโรงเรียนก็บ่มีฝาตีแอมดอกพี่น้อง <laughs> มีแต่กระดานดำ ไปเรียนเนาะ คันเรียนซ้ำสั้นหลายก็ร้องไห้ เขาขึ้น ป. นั่น ป. นี่ เขาบ่ให้ขึ้นก็ฮ้องไห้ ด่าครู ครูคือบ่ให้ขึ้นแน่ ว่าซั่น โอ้ย คักเด้ยายสมัยแต่ก่อนเนาะ อยากมาเล่าให้ฟังดอก สมัยแต่ก่อน ตั้งแต่เท่าไหร่ 40 กว่าปีแล้วเนาะ จึงว่านี่ยาย 60 แล้วเด้นี่ยาย ยายเป็นอายุ 60 ปีแล้วเด้นี่ แต่ยายก็ยังบ่เฒ่าเด้อพี่ลูกหลานเอ้ย ยายยังงามอยู่เด้ ยาย 60 กว่าแล้วนี่ ยายยังงามอยู่เนาะ เฮ้ย พอแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้า ทุกคน ทุกคน ไปแล้วเด้อ จะไปหาคุเขาถังภาษีก่อน <laughs> ลาละจ้า ทุกคน ทุกคน